สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ สิบสาม นะฮะเดือนมีนานะครับวันนี้ ไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะคิดอ่านประการใดทำสิ่งใดให้ ระมัดระวังนะฮะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้จะมี เรื่องยุ่งๆหลายเรื่องนะครับหลายคนในช่วงนี้ มีเรื่องของการเปลี่ยนงานนะครับเริ่มเยอะนะ เริ่มเยอะมากๆนะฮะเพื่อนๆใครที่ทำงานอยู่ โดยทั่วไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ทราบข่าวต่างๆนะฮะให้รู้ว่าช่วงนี้คนเปลี่ยนงานเยอะมากนะครับกระแสการงานจริงๆนะฮะมันมีตัว เรื่องของดวงชะตานะฮะที่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกช่วงสามเดือนแรกของ ของ คนเรานะฮะในช่วงปีนี้นะครับมันจะสามเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเยอะมากที่สุดนะฮะ ก็เรียกว่าใครบางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายที่อยู่นะครับบางคนมีคู่ใหม่หรือว่ามี ความชัดเจนเรื่องคู่ครองนะฮะแล้วก็เรื่องของ ความความรักนะฮะในช่วงนี้ใครที่งอนแง่นงอนแง่นนะฮะมันเป็นช่วงสามเดือนที่เลิกลาหย่าร้างกันฮะกันเยอะเหมือนกันนะครับฉะนั้นใครที่มีคู่แฟนก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะฮะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ ช่วงนี้มันจะดูยุ่งๆนะฮะแล้วก็เรื่องของการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเปลี่ยนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับเพื่อนๆรู้ว่าปีนี้เป็นปีการเปลี่ยนผ่าน เอาจริงๆนะเพื่อนๆเราก็จะทราบกันรู้นะฮะว่าช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับ ดาวใหญ่ มากที่สุดนะฮะผมเรียงลำดับนะครับได้ว่า ดาวใหญ่อันดับหนึ่ง สอง สามนะครับของดวงชะตามันมีสิบดวงนะฮะ ดาวใหญ่อันดับหนึ่ง สอง สามนะฮะ ย้ายพร้อมกันนะครับในปีเดียวกันแล้วก็เดือนเดียวกันนะฮะคือเดือนพฤษภานะฮะ ฉะนั้นมันก็เกิดการเปลี่ยนผ่าน ของยุคแต่ละคนนะครับไม่ใช่ว่ายุคสมัย อย่างเดียวยุคของแต่ละคนนะฮะ ยุคที่เราอาจจะมีธุรกิจใหม่ยุคที่เราอาจจะได้งานใหม่ ยุคที่เรามีไอเดียในการสร้างหรือได้ริเริ่มสิ่งต่างๆของตัวเองใหม่ บางคนเป็นยุคที่ มีครอบครัวคู่ครองนะฮะหรือว่ามีหนี้สินนะฮะในการซื้อบ้านซื้อรถใหม่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้น งานหรือโปรเจกต์ส่วนตัวนะฮะแล้วก็ชีวิตที่ชีวิตที่ใหม่ๆนะครับแล้วก็บางคน เรื่องของ จะเรียกว่า สุขภาพร่างกายนะครับสามเดือนคือถ้าไม่แข็งแรงก็จะกระเสาะกระแสะนะฮะนั่นมันอย่างนี้เลยนะฉะนั้น ดูแลนะครับเรื่องของเงินเรื่องของงานแล้วก็ความสัมพันธ์ของชีวิตครอบครัวดีๆมันจะมีการเปลี่ยนผ่านนะครับ และเดี๋ยวพอเข้าช่วงพฤษภาเป็นต้นไปนะฮะเมื่อดาวย้ายเต็มที่แล้วคราวนี้เปลี่ยนผ่านแบบถาวรนะฮะหรือเปลี่ยนผ่านแบบที่สุดแล้วนะครับบางคน มีธุรกิจที่มั่นคงขึ้นแบบชัดเจนเลยนะฮะมันงอนแง่นงอนแง่นมานานหรือถ้าใครที่งอนแง่นมีสองแบบนะครับคือ ไปสุดทางกับลงนะครับลงเขานะครับก็แปลว่าช่วงนี้ การทำงานทำการอะไรก็ตามหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะฮะพอดูทรงแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนผ่านแบบไวนะฮะหลายอย่างมันจะมีบทสรุปนะครับตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมาว่ากันต่อ ต่อมาเรื่องของเลขสีมงคลครับมีเรื่องนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือเลขศูนย์นะฮะเลขต่อมาครับคือเลขสองนะฮะเลขต่อมาครับคือเลขสามนะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายนะฮะคือเลขหกนะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลขเจ็ดนะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีขาวนะครับสีต่อมาคือสีเขียวสีสุดท้ายคือสีฟ้านะครับ สีที่มักไม่ค่อยใช้นะฮะหรือว่าหรือว่าเลี่ยงๆนะครับก็คือสีม่วงนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายบนนะครับซ้ายด้านบนโอเคนะครับ เพื่อนๆฮะในช่วงนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะฮะก่อนที่จะมาคลิปนี้ เรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะฮะในช่วงปีนี้เราก็เตือนกันบ่อยนะครับเตือนกันทุกเดือนเลยนะฮะว่า ช่วงนี้ต้องตัดสินใจดีๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยความรอบคอบรัดกุมนะครับถ้าเรา ไม่สบายใจนะฮะในการ ปรึกษาหรือใครนะฮะช่วงนี้ก็สามารถจะเคลียร์สุดท้ายก็จะคุยหรือว่าจัดการปัญหาด้วยตัวเองได้แต่ถ้าเราสามารถปรึกษาใครได้ก็ให้ปรึกษาฮะเพราะว่าจังหวะดาวมันเป็นช่วงที่เหมาะกับการให้คนช่วยเหลือหรือปรึกษาหรือคนใกล้ตัวนะฮะหรือมีคนยื่นมือมาช่วยนะครับจะเป็นรูปแบบแบบใดก็ตามก็ให้รู้ว่าชีวิตดีขึ้นนะครับถ้าโดยรวมก็ชีวิตดีขึ้นนะฮะการทุกการเปลี่ยนผ่านแต่ว่ามันเหนื่อยจริงๆครับเพื่อน ช่วงนี้ ตั้งแต่พฤษภาคมต้นไปนะฮะดาวใหญ่ๆย้ายคือดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวพระราหูนะครับสามนี้นะคือแบบบิ๊กมหาโปรเจกต์นะครับดันย้ายพร้อมกันมันก็กลายเป็นว่า คนใกล้ตัวเรานะฮะอาจจะมีการโยกย้ายนะครับหรือมีการโปรโมทนะฮะมันก็ดีนะครับแล้วก็ข้อที่สองคือช่วงนี้ให้ระวังคนหลอกลวงนะครับบางทีเจอคนแบบหลอกลวงพูดอย่างทำอย่างแล้วก็บางทีพูดแล้วไม่เข้าใจนะฮะในสิ่งที่เขาสื่อสารไปนะฮะหรือว่าคนที่ฟังเขารับไม่ได้ฉะนั้นแปลว่าให้ระวังช่วงนี้คือระวังการสื่อสารนะฮะนี่ผมพูดเผื่อๆไว้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวดาวเกี่ยวกับการสื่อสารจะเริ่มมีปัญหา คุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันอะไรเงี้ยคือมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างฮะ สถานการณ์นะถามถ่ายกันบ้างนะ เรื่องงานนะฮะเรื่องเงินนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะหรือสุขภาพสุขภาพร่างกายนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าคนเขาเปลี่ยนงานกันเยอะนะครับแล้วคนก็ มีช่องทางการเงินใหม่ๆก็เยอะนะครับหรือบางคนเปลี่ยนกิจการปิดร้านค้านะครับเยอะนะ คนที่ขายของนะฮะแบบมีการเปลี่ยนผ่าน คือเปลี่ยนจากยุคนึงไปยุคนึงนะฮะ ก็เรียกว่าบางคนมีข้าวของเครื่องใช้ขายแต่ก่อนขายได้หลังๆขายไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนนะฮะมันก็จะค่อยๆดิ่งลงนะครับอะไรเดิมๆนะครับ มัน ถูก การเปลี่ยนแปลงมาซ้อนทับนะครับ ก็แปลว่าบางอย่างอะไรที่มันเดิมๆจริงๆมันเดิมๆมันดีนะฮะแต่บางอย่างต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับดังนั้นการที่เรารู้สึกได้ว่างานงานที่เราทำอยู่นะฮะอนาคตนะ มันมีปัญหาแน่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ อะไรก็ตามเข้ามา มาเคลียร์นะฮะมาแก้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าช่วงนี้นะครับ คนเรานะฮะใช้ เรื่องของเทคโนโลยีกันเยอะใช่ไหมฮะมาตัดสินใจประกอบการตัดสินใจหรือมาใช้ในการทำงานเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองศึกษาหาข้อมูลนะครับในธุรกิจเราหรือว่างานที่เราที่ทำนะฮะอะไรที่มันใช้ เอ ไอ ในการประยุกต์ได้นะครับมันฟังเหมือน ดูดีนะใช้เทคโนโลยีในการปรับ ธุรกิจของตัวเองนะฮะเอาจริงๆมันจำเป็นต้องใช้เลยนะฮะ นี่แหละทุกยุคทุกสมัยนะฮะที่เขามีการเปลี่ยนผ่าน นี่อ่านวันก่อนอ่านบทความของจีนนะฮะเขาว่าเขาทุ่มงบให้กับนักเรียนประถมนะฮะในด้าน เอ ไอ แบบหนักหน่วงเลยนะโอ้ทุ่มแบบแหลกเลย ให้มีอุปกรณ์ให้มีอะไรแบบ เอ ไอ เลยนะก็ฮะคือไม่ใช่แบบทำเล่นๆนะฮะไม่ใช่ทำ ออกมาให้มันมีชื่อว่าทำแล้วนะฮะแต่คือนี่เอาจริงๆนะเออบางทีบ้านเขาก็ บางเรื่องก็เข้มงวดนะฮะบางเรื่องก็ดูแล้วมีการพัฒนาบางเรื่องนะฮะก็ดีเหมือนกันนะเหมือนกับสนับสนุนให้เพราะทั้งโลกอนาคตนะครับมันหนีพ้นเทคโนโลยี เอ ไอ นะฮะเยอะมากนะครับมันก็จะดีเยอะขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น อย่าง <laughs> บ้านเราดูบ้านเราบางทีก็เหนื่อยกันนะเรื่องของเงินทองเรื่องการ เขาส่วนใหญ่เขาจะให้วิชาความรู้กันนะของเราจะเน้นไปที่เงินนะฮะ แล้วก็เน้นไปที่อาจจะไม่ได้สอนการใช้นะฮะมันก็มีปัญหานะครับนี่มันมีอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็ขยับมันได้เลยนะครับต่อมานะครับในช่วงนี้คลิปนี้นะฮะเพื่อนรู้ว่า ถ้าพยายามเช้านะฮะผมลงคลิปไปสิบที่มานะฮะของ เรียกว่าคู่ครองนะฮะหรือแฟนนะครับว่าส่วนใหญ่ เราจะมีลักษณะของแฟนอย่างไรนะครับ มันก็ได้แฟนยังไงนะฮะเวลาที่จะไปดู ดูดวงนะครับเขาจะถามเสมอว่าดวงแฟนเป็นอย่างไรนะฮะ มีรวยไหมนะฮะหรือแฟนเป็นอย่างไรนะฮะ ฉลาดไหมอ่าบางทีก็มีคำถามพวกนี้นะฮะเยอะเลยนะครับเวลาใครที่มาดูดวง แล้วก็ได้ชาวต่างชาติไหมชอบชาวต่างชาตินะครับจริงๆนะเพื่อนเขาว่าชาวต่างชาตินี่ดวงบางดวงเขา ไม่สามารถนะฮะที่จะ อยู่กินกับคนประเทศตัวเองได้นะฮะต้องชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับ พออยู่ด้วยแล้วโอเคมีความสุขนะฮะพอกลับมา ของประเทศเดียวกันนะฮะหรือไทยนะครับ โอ้โหมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งโอเคมีคนมาชอบมาจีบเป็นชาวต่างชาติเอาคุยกันใหญ่นะฮะนี่ดวงบางคนจริตนิสัย มันไปผูกกับชาวต่างชาติและในดวงนะฮะมันผูกกับชาวต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูได้ว่าสิบอย่างนะว่าส่วนใหญ่คนเรานะฮะหาคู่มาจากไหนหรือคู่เราเป็นใครนะฮะต้องดูด้วยว่าในสิบแบบนะครับว่าคู่ครอง เราก็สามารถดูได้ว่าเราเหมาะกับใครนะครับเป็นพิเศษและดวงเราสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษนะครับนี่มันจะมีคนถามกันเยอะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับผมก็เลยอ่ะโอเคคำถามไหนถามเยอะนะครับก็จะเอาเรื่องนั้นมาเป็นคอนเทนต์นะครับจากนั้นก็เรื่องชีวิตคู่นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะช่วงนี้คนถามชีวิตคู่เยอะนะครับเรื่องมีพอมีเหตุผลไหมทำไมเขาถึง ถามเรื่องชีวิตคู่กันนะฮะในช่วงนี้จะอยู่ได้ไหมหรือคู่ครองเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเนี่ยคนชอบถามกันนะครับใครพอมีคำตอบไหมผมยังคิดไม่ออกเลยเพราะไม่ได้ตามข่าว มันมีเรื่องอะไรที่ต้องแบบถามว่าคู่ครองเราเป็นแบบไหนเออหรือคู่ครองเป็นใครอะไรเงี้ย ทำไมต้องมีคำถามคนนี้ บ่อยจังช่วงนี้โอเคนะครับประมาณนี้ฮะ ก็ โอ้นี่วันนี้ผมนี่นะค่อนข้างจะลกๆหน่อยนะฮะคืองานก็เยอะนะครับแล้วก็มี <laughs> ทั้งวันทำงานทั้งคืนเลยนะมันก็เลยเพลียๆนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอะไรที่สดชื่นนะครับ ก็ขอบคุณนะ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาได้รับฟังนะครับในทุกเวลาทำ timestamp ทำ สรุปอะไรก็ว่าไปนะครับรวมถึง ขอบคุณที่มาเป็น member นะฮะมาเป็นสมาชิกกันนะครับโชคดีมีความสุขนะครับดูดวงสองราศีครับ ราศีตุลฮะราศีพิจิกครับแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้ภารกิจต่างๆนะฮะดาวมันเด่นการเคลียร์การแก้การจัดการปัญหาต่างๆนานาเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะครับไม่สบายใจ หรือเรื่องอะไรต้องเคลียร์ต้องจัดการก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของวาจาเด่นนะฮะเผื่อว่าเพื่อน ตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครนะฮะก็ถือว่าดวงเด่นนะครับดวงดีนะครับอะไรที่ทำแล้วมีความคืบหน้าการเจรจาต่อรองถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับนี่ผมนึกถึงอย่างนะครับว่า เผื่อว่าเพื่อนๆนะฮะตั้งใจที่จะทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็สามารถลงมือทำในช่วงนี้ได้นะครับเจาะดาวการงานมันโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภเล็งดาวอาทิตย์ดาวเสาร์นะฮะมันจะมีบทสรุปมีความสำเร็จมีความคืบหน้า หรือมีเรื่องเร่งด่วนนะครับหรืออาจจะมีการเดินทางระยะสั้นอะไรก็ตามหมายถึงกิจกรรมมันเยอะนะฮะแต่ผลลัพธ์ดีก็โอเคนะระวังเรื่องของเอกสารหลุดตกหล่นนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะครับ แต่ว่าเคลียร์ได้หมดนะฮะ ต่อมาเรื่องของเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านดีไว้สวครับอันนี้เตือนนิดนึงคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้ มี เรื่องของคนติดเขาเรียกว่าคนป่วยมาอยู่ใกล้เราแล้วเราก็ติดเชื้อนะครับฉะนั้นต้องระวังแล้วก็โรคประจำตัวนะครับ มาดูเรื่องของเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เรียกว่าค่าใช้จ่ายที่ เราไม่ได้เตรียมการไว้เมื่อสักครู่นี้ฮะเรียกว่าค่าใช้จ่ายฉับพลันกันนะครับจุดนี้ก็ต้องระวังนิดนึงมันมีอะไรที่ โผล่เข้ามาที่เราไม่คาดคิดนะมันก็ทำให้เรากังวลอยู่บ้างนะฮะ ต่อมานะฮะมุมดาวเกี่ยวกับ ถ้าใครช่วงนี้มีอะไรที่แบบ อยากจะทำหรืออยากจะซื้อนะฮะก็ซื้อได้นะครับดูโดยรวมถือว่าเงินทองก็ยังผ่านอยู่นะครับต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงเสน่ห์แรงนะฮะคุยกับใครคนรู้สึกดีก็ชอบนะฮะมันก็สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นนะครับพึ่งพาอาศัย ไว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญหรือว่ามีอะไรที่ อยากให้เขา แก้ปัญหาให้หรือว่าเป็นที่ปรึกษาได้อยู่นะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้วันนี้วันดีนะฮะ คือมีอะไรที่ทำให้เราแบบ happy มีความสุขนะครับดีเป็นพิเศษแต่สำคัญก็หนึ่งอาจจะ ใช้งานยากหน่อยนะฮะหรือว่าบางทีดื้อๆซนๆบ้างนะครับต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้า ช่วงนี้เน้นสีสดใสนะฮะใบหน้าเน้นสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมในช่วงนี้ดวงดีถ้าใครที่แบบมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะฮะหรือว่าอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษครับช่วงนี้ก็สามารถทำได้นะครับที่ผมนึกถึงอย่างนะว่าชาวราศีตุลครับ ดวงระยะเนี้ย มันมีอะไรใหม่ๆให้ทำนะฮะฉะนั้นอะไรที่ทำได้ทำเคลียร์ได้เคลียร์ โดยรวมมีความสำเร็จมากกว่าไม่สำเร็จ มีแต่ว่าอุปสรรคอย่างที่บอกว่ามีคนเลื่อนนัดผิดนัด ระวังคนผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะแล้วก็สุดท้ายอย่างระยะนี้ ดวงเกี่ยวกับการมีปัญหามันมีปัญหาอะไรที่ มันคาราคาซังคาใจนะครับฉะนั้นพยายามรีบเร่งนิดนึงถ้าจะต้องมีปัญหารีบเร่งรีบเคลียร์นะฮะอย่ารีรออย่าล่าช้านะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี พิจิกนะฮะช่วงนี้กิจกรรมต่างๆคนพิจิกวันนี้เป็น วันที่ งานคืบหน้านะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งการงาน มันเติมความสำเร็จความสุขความสดใสนะครับหรือการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญก็สำเร็จนี่ผมนึกถึงว่า ถ้าเราจำเป็นนะฮะจะต้องทำเรื่องอะไรด่วนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับจังหวะดาวมันดี ในเรื่องของงาน เรื่องการเจรจาเรื่องการติดต่อต่อรองเรื่องของการทำเรื่องสำคัญต่างๆนานานะครับให้มัน ราบรื่นให้มันสำเร็จก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ มุมดาวถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนนะครับเรื่องของเงินผมเติมนี่ว่าช่วงนี้นะมันมี ค่าใช้จ่ายครอบครัวนะฮะที่โผล่เข้ามาแล้วก็ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้านรถ แล้วก็ ของจุกจิกนะฮะช่วงนี้คือรายจ่ายฉับพลันแล้วกันเนาะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะ มันมีโอกาสนะครับเรื่องความรักนะฮะคนที่ชอบใครให้คุยนะฮะมันต้องรีรออย่าล่าช้าคุยได้คุยนะครับแล้วก็คนที่มีคู่แฟนและดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะครับเพียงแต่ว่าจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะกิจกรรมต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมอะไรที่ นอกเหนือนะฮะจากงานทำนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ให้แฟนช่วยได้ก็ช่วยเรียกว่าดวงแฟนกับดวงเราพอจะเสริมกัน พอจะพึ่งพาอาศัยบางอย่างได้ฉะนั้นมีอะไรคุยหรือเป็นที่ปรึกษาหรือวานให้ช่วยหรือวานเป็นที่ระบายก็ได้นะฮะดวงแฟนเป็นอะไรหลายๆอย่างให้เราได้นะครับในช่วงนี้นะฮะ ต่อมาแต่ว่าสุขภาพร่างกายผมเตือนนิดนึงครับว่า ช่วงนี้ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยสบายสบายตัว มันจะติดเชื้อได้ง่ายฉะนั้น save save ร่างกายนะฮะส่วนคนที่ มี ก็เรียกว่า มีวัยสวนะฮะช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวครับมันจะมีโรคประจำตัวรบกวนนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะก็ต้องระวังเนาะแล้วก็ ถ้าที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่ระวังเขาป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้น ดูแลหาเวลาหรือคอยสังเกตเขาดีๆนะครับต่อมาเรื่องของ เสน่ห์นะฮะเสื้อผ้าช่วงนี้ก็เน้นสีมงคลนะครับใบหน้า สว่างสะอาดสบายตานะฮะใบหน้าเรียกว่าผ่องๆนะครับให้ดูปิ๊งปังอ่าไบรท์หน่อยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของกิจกรรมภารกิจวันนี้วันดี มีเรื่องต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องคิดต้องจัดการก็สำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกหรือต้องแก้ปัญหาสำคัญก็สำเร็จ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้พิเศษช่วงนี้ก็ยังดีนะครับจังหวะดาวนะครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคาร โคจรนะฮะอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับอยู่ก็ต้องเตือนนิดนึงคือมันจะมีแรงกดดันบางอย่างทำให้เราอารมณ์เสีย แล้วก็ระวังแรงกดดันคนรอบข้างนะฮะ บางทีไม่ทำตามอย่างที่เราต้องการแล้วอีกอย่างคืออารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะช่วงนี้อารมณ์แบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะมาแวบๆๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้น อาจจะหมดไฟอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมนะครับมันก็พอช่วยได้โอเคนะครับ ต่อมานะฮะดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายผมลืมเตือนอย่างช่วงนี้คนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวระวังเขาป่วยก็ไม่สบาย ดูแลเขาให้ดีๆนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี ธนูนะฮะ เรื่องของกิจกรรมต่างๆฮะวันนี้ธนูเป็นวันที่ดวงงานเด่น เด่นเลยนะฮะ งานที่ต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องรีบจัดการนะสำเร็จ งานที่ต้องจัดการงานเชิงรุกสำเร็จ งานที่ต้องคุยหรือเรื่องสำคัญต่างๆก็มีความคืบหน้าการเจรจาเรื่องยากๆจะง่าย ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจนะฮะก็มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จังหวะดาวมันดี ในมุมของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ดีในเรื่องของการทำงานที่เรื่องที่ยากๆให้ง่าย แล้วก็รีบเร่งผมเน้นความไวนะฮะในช่วงนี้เพราะงานมันทับถมงานบางที มันอาจจะยังพอดีพอดีแต่เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะงานมันจะเข้ามาเยอะแล้วก็มารุมๆรัวๆแต่ว่าถ้าเราทำตัวโล่งๆว่างๆในช่วง นี้ได้นะฮะมันก็ทำให้ สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้ามันไม่ต้องกังวลนะครับโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะเตือนนิดนึงครับช่วงนี้ระวังปวดหลังข้อบ่าไหล่แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนมีดวง เรียกว่าระวังเป็นไข้นะฮะท่านอยู่วัยสวครับอาการปวดหลังข้อบ่าไหล่ก็ระวังอย่างนึงคือมีปัญหาเรื่องของการวิงเวียนศีรษะ ร่างกายไม่ค่อยสบายซึ่งสบายตัวนะครับ safe safe ร่างกายนะครับโอเคผมเติมนิดนะฮะในช่วงนี้ครับมุมดาวถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ทำอะไรก็ตามช่วงนี้ให้ระวังคนจับผิด ทำอะไรช่วงนี้พยายามเร่งรีบให้ไวทำอะไรช่วงนี้นะฮะมันมีงานด่วนรออยู่นะครับในช่วงสัปดาห์หน้าฉะนั้นช่วงนี้ทำสัปดาห์นี้ให้ให้ว่างให้เยอะหรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆให้เยอะที่สุด แล้วสุดท้ายนะครับอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ มันจะมีโชคฟลุกนะฮะหรือมีเรื่องอะไรที่เป็นข่าวดีในสิ่งที่เราพยายามง่ายคือเราพยายามอะไรบางอย่างอยู่ดวงมันสำเร็จนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังช่วงกลางคืนก็ นอนหลับมีความสุขนะครับถ้าที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จสิ่งดีๆจงเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ